สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไปเที่ยวกาญจนบุรีแล้วก็สังขละบุรีนะคะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันนั่นเองทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนนะคะ ไปกันทั้งหมด หก คน นั่นก็จะมีเรา มีแฟน มีพ่อแม่แฟน มีพ่อแม่เรานะคะ ก็ จะไปเที่ยวนั่นเอง เที่ยวไปเรียนไปเพราะต้องเรียนออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราไปเที่ยววันพุธพฤหัสเนอะแล้วเราก็ยังมี schedule ที่ต้องเรียนวันพุธพฤหัสอยู่นะคะ อืม ก็ประมาณนั้น ก็ทริปนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตามแบบตารางอะไรอย่างที่ plan กันไว้ก็น่าจะไปคาเฟ่เยอะหน่อย แล้วก็ไปวัด แล้วก็น่าจะไปสวนสัตว์เนาะทริปนี้มีสวนสัตว์ แล้วก็อาจจะมีล่องแพอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะ ถ้าคลิปมันแบบไม่ชัดได้ยินเสียงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเราซื้อไมค์ไปแล้ว แต่ว่าไมค์มันยังมาไม่ถึงก็แต่ป้าก็เลยไม่ได้เอาไปนะคะ แล้วก็ใช้มือถ่ายเองแบบใช้ไม้เซลฟี่ถือถ่ายเองนะคะ ก็ถ้าภาพมันสั่นหรืออะไรเงี้ยก็อดทนดูกันนิดนึงเนาะ โอเคนะ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแล้วก็จะมีช่วงแบบ ร้านเด็ดอย่างนี้นะคะ ร้านนี้เด็ดอะไรอย่างเงี้ย จะมีช่วงว่าแบบร้านนี้อร่อยหรือไม่อร่อย พรุ่งนี้นะคะเราก็จะบอก plan คร่าวๆเลยเนาะ ก็คือพรุ่งนี้จะต้องตื่นเจ็ดโมงเช้าไม่ใช่ตื่นเจ็ดโมงเช้าออกจากบ้านเจ็ดโมงเช้านะคะ เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าเออแบบอยากไปเร็วอะไรอย่างงี้ เพราะเราจะต้องไปถึงครัวรุงรัตน์นะคะ ตอนสิบโมงก็คือครัวเปิดนะคะ ครัวลุงรัตน์เนี่ยจะเป็นอาหารประมาณแบบอาหารป่านะคะ เราเคยไปทานมาแล้วเนาะ ก็ถ้าเมนูที่ชอบๆนะที่แบบกินได้ก็คือต้มยำปลาคังนะคะ ชอบมาก อร่อยมาก แล้วเขาให้ปลาคังเยอะแน่นมากนะคะ เนื้อปลาคังแบบแน่นมากเยอะมาก อร่อยมากแซ่บมากเผ็ดเวอร์นะคะแบบ spicy เวอร์มากนะคะ ก็ ครัวลุงรัตน์เนาะอยู่การใกล้ๆกับโรงงานวุ้นเส้นท่าเรือนะคะ ถ้าใครไปก็อย่าลืมไปทานกันเนาะอาหารอร่อยนะคะ อันนี้เคยไปทานมาแล้วรีวิวเลยแต่ว่าก็จะเก็บภาพมาแปะแปะแปะให้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาเจอกันเนาะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะก็เวลาดึกมากแล้วเนาะแล้วก็จะไปนอนแหละ ทา skincare เรียบร้อย ทาลิปมันเรียบร้อยนะคะ ลิปมันยี่ห้อ ดี เอช ซี นะคะทุกคน ก็จะไปนอนแหละ อืม ถ้าตื่นไหวนะคะ เราก็จะถ่ายตั้งแต่เราตื่นเลย แต่ว่าถ้าเราตื่นช้าหรือ late อะไรเงี้ย ก็คงอาจจะไม่ได้ถ่าย น่าจะรีบอะไรเงี้ย เพราะว่าออกจากบ้านเจ็ดโมงไง ตอนนี้ก็ดึกแล้ว แล้วก็ง่วงมาก แล้วก็ต้องไปเรียนออนไลน์บนรถตอนแปดโมงอีก ชีวิตน่าเศร้ามาก จะเที่ยวก็ยังต้องเรียน <laughs> โอเคค่ะทุกคน ก็ยังไงคืนนี้ก็ฝันดีนะคะ ทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ บาย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเจ็ดโมง สิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะ มาแต่งหน้าแต่งตัว แล้วก็เตรียมออกจากบ้านกันเลยจ้า วันนี้ขอรีบนะทุกคน ไม่น่าจะแบบได้ถ่ายคลิปให้ดูนะตอนนี้ ว่ารีบมากตอนนี้ ไปก่อนเด้อ เดี๋ยวเจอกันบนรถ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถแล้วนะคะกำลังจะออกเดินทางนะคะไป ครัวรุงรัตน์นั่นเองไปทานมื้อเช้านะคะ
ครัวรุงลง
ครัวรุงรัตน์
กินหมูหัน กินหมูหันครัวลุงลง
เจอกันที่ครัวลุงรัตน์เลยจ้าเราก็ต้องเรียนออนไลน์บนรถด้วยประเด็น โอเคเจอกันที่ครัวลุงรัตน์นะคะ
โอเคทุกคนเราขอ continue แบบการพูดรีวิวแล้วกันเนอะแล้วก็ขึ้นภาพให้นะคะ เพราะว่าไปที่ร้านแล้วเสียงมันดังนู่นนี่นั่นเนอะก็อาจจะแบบไม่ได้ถ่ายอย่างนี้นะคะ โอเค ก็คือเราไปทานอาหารที่ร้านครัวลุงรัตนะคะ แล้วก็ทานหลายอย่างมากเราจะขึ้นให้ตรงนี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 ้นะคะ ก็จะมีพวก ถ้าจำไม่ผิดนะคะ มีสั่งต้มยำปลาบึกเนาะแล้วก็กบทอดกระเทียมปลาคังลวกจิ้มอะไรใดๆประมาณนั้น แล้วก็มีผัดเผ็ดหรืออะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ
แต่ถ้ามาสองคนน่าจะจานเล็ก
นี่นะคะก็คือบรรยากาศในร้าน
เนี่ยจะสุดแล้ว
ไม่มีจำได้มันมีเล็กกว่านี้มันมีสองร้อยกว่า
นะคะ โอ้โห อาหารรสจัดมาก อันนี้คือครัวลุงรัตนั่นเองนะคะ
ใช่พูดว่าน่าจะสองร้อยกว่า สองคนมันจะไม่ได้กินอย่างอื่น
กินกันไวมากนะคะ จะหมดแล้ว
เมื่อเช้าไม่กินกาแฟนะเว้ย
นี่คุณชายแทะกบอยู่
ถามว่า ยังไงต้อง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดถ้ำเสือนี่ แต่เราก็จะขึ้นรถรางขึ้นไปกับ พระประธานองค์ใหญ่นะคะ นี่ ป๊าป๊า
นะ ไอ้ นี่นี่ถ่ายรูปให้
นี่ นี่นะคะกำลังนั่งรถรางนะคะ ขึ้นไปไหว้ข้างบนนะคะ แบบโอจีมาก แบบอย่างนี้เลย
ขาลงเราเดินได้ไม่เป็นไร
โอจีมาก นี่นะคะ ถึงแล้วจ้า ไปแล้วถึงเนี่ย ตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ เมื่อกี้นั่งรถราง วิวดีมาก ดู โอ้โห วิวสุดยอด นี่ คือวิวสวยงาม ดูดิ ว้าว เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะคะ โอ้โห นี่นะคะ เราขึ้นรถรางมาเมื่อกี้นะ แบบ ชันมาก ดู ที่วัดถ้ำเสือนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกัน ไป อาจจะภาพสั่นนิดนิด นี่นะคะ ก็กำลังไปไหว้พระกัน ขึ้นมานะ ก็จะมีแบบว่า ร้านขายของกรุบนี่ ค่ะ ไปเดี๋ยวขึ้นบันไดก่อนจะตกบันได นี่นะคะ ขึ้นมาข้างบนก็จะเจอพระ องค์ใหญ่มาก นี่นะคะ นี่คุณพ่อ ตอนนี้แดดร้อนมาก แป๊บนึงแป๊บนึง นี่นะคะ ก็จะซื้อ เอาธูปเทียนบูชาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปกราบพระกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไหว้พระตรงนี้นะคะ จุดธูปแล้วก็นี่เรียบร้อยแล้ว นี่คุณชายเอิร์ธนะคะป๊าป๊ามามาแล้วก็ป๊าป๊ามามาเอิร์ธนะคะ นี่ บรรยากาศสวยมาก ดูดีมาก ดูสิ สวยมากนะคะ ตรงนู้นวิวดีเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน นี่นะคะ ก็เป็นวิวของวัดถ้ำเสือนะคะ เมื่อเราขึ้น มาข้างบนนะคะนี่ สวยมาก เป็นวิวทุ่งนาเนอะ ดีงามมาก สวยสวย นี่ก็โบสถ์นะคะ โบสถ์ สวยมาก อันนี้ยังสร้างอยู่ นี่นะคะก็เป็นถ้ำนะคะ แต่ว่าเราไม่น่าจะได้เข้าไปเพราะร้อนมากแต่เราจะไปนมัสการกราบไหว้ขอพรพระสัญญาที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ ด้านในศาลานะคะ ของหลวงพ่อชื่น ปาสาธิโกนะคะนี่กำลังจะเข้าไป สองมัมนะคะ กำลังจะเดินเข้าไป นี่คุณพ่อ นี่นะคะ สวยมาก โอเคค่ะทุกคนก็เห็นคลิปไปแล้วเนาะข้างต้นที่เราให้ดูนะคะ ก็คือเป็นคลิปที่เราได้อัดไว้เอง อาจจะมีเสียงขลุกขลักนู่นนี่นั่นก็อย่าว่ากันนะคะ ก็อดทนดูกันนิดนึง ก็ขอรีวิววันนี้สั้นๆเนาะก็วันนี้นะคะ มีความสวยงามเห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะคะ ก็ ถ้าใครนะคะที่อยากขอพรเรื่องสุขภาพนะคะ วันนี้ก็ดีนะคะ ก็คือขอพรได้เลยจากหลวงพ่อชื่นนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับทางด้านแพทย์นะคะ ด้านยาอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ไปแล้วก็อย่าลืมไปขอพรเรื่องสุขภาพกันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเดินทางไปที่ วัดหลวงปู่ยิ้ม หรือเราเรียกว่าวัดหนองบัวนั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นภาพไว้ให้ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็อาจจะมีคลิปวิดีโอนี้หน่อยๆ แต่ว่าวัดนี้ไม่ได้เก็บภาพมากนะคะ เพราะว่าลงไปนิดเดียวเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่วัดหลวงปู่ยิ้มนะคะ นี่ ภาพบรรยากาศด้านหลัง ก็ตอนนี้ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คุณพ่อคุณแม่กำลังจะเดินขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปปิดทองนะคะ ไปถ่ายให้ดู นี่นะคะ คือบรรยากาศนะคะ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บารมีทีแอนด์เทสคาเฟ่ นี่นะคะกำลังเดินขึ้นไป ว้าว
ไปอะไม่ค่อยกลัวหัวร้อน
ถึงแล้วจ้า เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่นะคะ เราก็มาถึงร้านบารมีแล้วนะคะ เดินมาประมาณร้อยเมตรจากที่จอดรถนะคะ ไปเข้าไปกันเลยจ้า คือร้านเขาแบบวินเทจนะ ดูดิ มีความวินเทจ ประตูประตูสีดีมาก มีมุมถ่ายรูปเยอะอยู่ นี่นะคะ แต่เราจะขึ้นไปนั่งชั้นบนกันนะคะ บรรยากาศใน ร้านก็จะมีเค้ก เขาก็จะให้สั่งคนละหนึ่งรายการนะคะ แล้วก็ขึ้นไปนั่งข้างบนได้ สวยงามมาก
นี่นะคะพอขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นแบบนี้เลย โอ้โห คาเฟ่น่ารักมาก นี่นะคะ บารมี Tea and Taste Cafe นะคะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะไปเดินถ่ายรูปกันนะคะ ดีงาม มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก พอเปิดออกมาด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นวิวอย่างนี้เลย แต่งสไตล์อังกฤษหน่อยๆ มีมุมถ่ายรูปให้นะคะ นี่ สวยมาก เมื่อมาเที่ยวและเรียนไปด้วย <laughs> อยู่คาเฟ่แล้วก็เรียนไปด้วย ดูชาย เรียนสเปนอยู่
ชีวิตวุ่นวายมากดูดิ ต้องรีบไปถึงสังขละนะคะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตก ก็เลย ต้องรีบวิ่งมาขึ้นรถ แล้วก็จะทำไอแลจะสอบอีกต่างหาก ต้องรีบเดินมาขึ้นรถเลยนะจ๊ะ เจอกัน บนรถ เหนื่อยมาก แล้วก็คือถ่ายรูปไปเล่นไปถ่ายรูปไปเล่นไป ชีวิตวุ่นวายมาก ขึ้นรถกันทุกคน นะคะทุกคนก็ขอรีวิวคาเฟ่บารมี Tea and Taste สั้นๆนะคะ ก็คือจากที่ทุกคนเห็นวิดีโอก่อนหน้าเนอะก็คือแบบว่าคาเฟ่นี้นะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะ แล้วก็ขนมเค้กน้ำก็อร่อยนะคะ ทุกคนก็แนะนำให้ไปกันนะคะร้านนี้เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะว่าได้รูปมาปังขนาดไหนนะคะ ก็ใครนะคะที่ไปนะเราได้รูปปังกว่าได้รูปดีกว่าก็มาบอกกันนะจ๊ะก็มารีวิวกันได้ ว่าแบบเอ้ยมีคาเฟ่อะไรแนะนำไหมอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก็ส่วนตัวชอบนะคะคาเฟ่นี้เพราะว่าเหมือนพอไปนั่งชิลอะไรเงี้ยก็เห็นรถไฟผ่านคือดีมากใครอยากไปก็แนะนำที่นี่จ้ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูเลยนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อค่ะ ไปดูในคลิปเลยจ้า นี่นะคะ ถึงที่พักแล้ว นี่นะคะ ห้องสามประสบ ดีงามสะอาดใช้ได้ วิวดีมากดูดิเห็นสะพานมอญ ดีงาม ดูสะพานมอญเลยจ้า
นี่นะคะ ชมวิว หน้าห้องพักดีมาก เห็นสะพานมอญ แบบจะ
นี่นะคะบรรยากาศที่รีสอร์ท นี่เป็นบ้านพักของเรา นี่ วิวดีงามมาก ตอนนี้ก็อาจจะไปหารูปที่สะพานมอญ เราพักที่สามประสบรีสอร์ทนะคะ นี่ ว้าว เนี่ยค่ะบรรยากาศสะพานศรีสุวรรณคีรี สะพานไม้ นี่คือสะพานมอญนั่นเอง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ขอถ่ายรูปก่อน
ครับผมฝั่งนี้คือฝั่งมอญครับฝั่งนี้คือฝั่งไทยฝั่งนู้นคือฝั่งกะเหรี่ยงครับส่วนฝั่งกะเหรี่ยงทุกวันพฤหัสมีตลาดนัดครับส่วนฝั่งไทยครับทุกวันเสาร์อาทิตย์มีถนนคนเดินครับส่วนฝั่งไทยนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์มีถนนคนเดินส่วนฝั่งมอญช่วงเช้ามีตักบาตรนะครับมามาหกโมงสี่สิบห้า
พศสองพันห้าร้อยสามสิบครับ นี่นะคะมาคุเทศน้อย
ราคาได้หมดแน่เนี่ย
ถึงเจ็ดโมงครับที่นี่ก็จะมีแม่น้ำอยู่สามสายครับ
นี่นะคะเรากำลังเดินอยู่บนสะพานมอญ
สายแรกซึ่งก็เลยอยู่ใต้สะพานอันนี้มาทั้งหมดเลยสายที่สองที่อุหลังเจดีย์พุทธคยาสายที่สามลำตีอุหลังเขาด้านนู้นนะครับก็สามสายนี้ครับรวมหน้าโบสถ์หน้าวัดเก่าจมน้ำครับเขาเรียกแม่น้ำสามประสบครับนี่คือ
ไปไหนนี่ที่เดิมเนี่ย
แม่น้ำสามประสบ
ครับสามประสบรีสอร์ทอยู่ด้านนี้เลยครับเขาตั้งชื่อไว้ครับ
อ๋อไม่น่าถึงชื่อสามประสบ
ครับพี่เห็นส่วนของข้าวสีน้ำตาลด้านนู้นตอนมืดตรงนู้นนะครับจะไม่เหมือน
เดี๋ยวถามนิดนึงไอ้แม่น้ำเนี่ยขอซื้อได้ไหม
ไม่ได้ครับ
จะเอากลับบ้านอ่ะเดี๋ยววันนี้ขนตังมาเพียบเลยจะซื้อ
โอ้โหคุณคุณยังไงพี่ก็ไม่หมดครับ
อ้าว
เพราะน้ำมันไหลมาอีกครับ
รู้ได้ยังไง
แม่น้ำสามประสบ
เดี๋ยวให้เราต่อเลยนะ
ตังเยอะนะเว้ยซื้อได้
เอาแล้วเล่าต่อเลยเดี๋ยวเขางง
ผมไม่เป็นสีเขียวได้ไง
อ้าว
พี่
ไปเนาะพี่กินแฟนต้าเยอะพี่กินแฟนต้าเยอะ
ครับชื่อพี่เดี๋ยว พี่ไม่สวยมากผมพี่
ผมเลยกลายเป็นสีเขียว
สวยมากเลยอ่ะพี่ทำยังไงดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
นี่นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปนะคะ เดินไปเรื่อยๆก็มีเด็กมาถามว่าทำสีผมอะไร ทำไมผมเป็นอย่างนี้ ตลกมาก ถามพ่อเราด้วยว่าทำสีผมไหม นี่นะคะวิว วิวดีมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะตื่นมาทำบุญตักบาตร
ก็นะคะขอรีวิวสะพานสั้นๆแล้วกันค่ะ ก็เรานะคะรีบเดินทางนะคะจากบารมีเทียนเทสนะคะไปที่รีสอร์ทนะคะเพื่อที่จะเก็บของแล้วก็ลงไปชมสะพานมอญนะคะก่อนที่พระอาทิตย์จะตกนะคะจะได้เห็นวิวทั้งตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้านะคะก็ สะพานมอญนะคะแบบวิวดีมากนะคะ ก็คือมีความสวยงามแต่ว่าเสียดายเราไปแล้วมันไม่ค่อยหนาวแล้วมันค่อนข้างร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปที่สะพานมอญนะคะก็มีน้องมัคคุเทศก์น้อยนะคะมาแนะนำประวัติความเป็นมาของสะพานมอญอะไรอย่างงี้แล้วก็ถ่ายรูปไม่กี่รูปเพราะว่าเราไปก็เย็นแล้วอะไรเงี้ยก็มืดอะไรอย่างงี้ละอืมเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะจ๊ะเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปดิวนะคะการทำบุญตักบาตรตอนเช้าว่าเราจะเอาเจ้าไหนอะไรอย่างงี้แต่ว่าทาง สามประสบเขาก็มีให้นะแต่ว่ามันร้อยหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราดิวเองจะได้ราคาแปดสิบบาทพร้อมชุดมอญตักบาตรในตอนเช้านะคะทุกคนแนะนำว่าให้ดิวเองดีกว่านะถ้าไปหลายคนอะไรเงี้ยเพื่อมันจะได้ลดราคาลงนะคะโอเคแล้วก็เราก็เดินทางไปกินข้าวนะคะแต่เรากินข้าวที่สามประสบรีสอร์ทนะคะอาหารก็อร่อย ใช้ได้พอใช้ได้นะคะก็ถ้าส่วนตัวเมนูที่ชอบนะคะคือยำวุ้นเส้นแซ่บมากแต่ว่าเมนูอื่นจำไม่ได้เพราะว่ากินอย่างเดียวเนาะ ก็หมึกผัดไข่เค็มก็โอเคแต่ไม่ได้อร่อยเบอร์นั้นนะคะทุกคนแนะนำว่า เอาพิจารณากันเองเนาะโอเคค่ะก็ เดี๋ยวไปดูในคลิปเลยนะคะว่าเราอะไปไหนกันต่อนะคะไปดูเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะไปถนนคนเดินนั่นเองนะคะ
นี่เขา นี่บ่อนี่ดูปลาตัวเบลอ
นี่ไปเดี๋ยวเราจะนั่งรถเขาเรียกว่าอะไรรถป๊อกๆก่อน ไปนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดู หัวยุ่งมาก นี่นะคะก็มาตลาด เดินดูเผื่อมีอะไรซื้อ อืม มีของขายเยอะแยะ ค่ะบรรยากาศ มีปลาพงปลาเผาปลาหมึกย่างนู่นนี่นั่นเนื้อโคขุนก็มี มีทุกอย่าง
โอเคค่ะทุกคนก็จบไปนะคะสำหรับการทัวร์กาญจนบุรีสังขละบุรีนะคะ วันที่หนึ่งของเรานั่นเองนะคะ เราไปทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวก็จะตัดคลิปลงต่อกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะก็ให้ทุกคนดูแล้วกันเนอะว่า จะมันขนาดไหนนะคะ ก็ใครที่อยากไปตามนะคะ ก็ดูได้นะคะว่ามีที่ไหนที่เราไปบ้างแล้วก็ไปดูนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ขอให้สนุกกับคลิปนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย